เสียงเพลงบุหลันลอยเลื่อน บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ดังแว่วลอยลมมาแต่ไกล เป็นเวลาเกือบ200 ปีแล้ว ที่พระราชทานเพลงนี้ไว้เป็นมิ่งขวัญแก่ผู้ได้ยินได้ฟัง มิรู้จางหาย พระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ในพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ ที่ทรงมีต่อเมืองไทยและราษฎรไทยนั้น มากมายเป็นอเนกปริยาย นอกจากจะทรงครองแผ่นดินให้ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยความที่ทรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม และธรรมราชานุวัตรอื่นๆแล้ว ยังทรงเป็นดวงแก้ว ส่องทางดำเนินไปสู่ความจำเริญให้ปรากฏชัดแก่ประสบนิกรทั้งปวง ทรงเป็นแบบอย่างให้อาณาประชาราษฎร์ ได้ชื่นชมกับงานศิลปะแขนงต่างๆอันถือเป็นอาภรณ์ประดับชาติ พระปรีชาสามารถในงานศิลปะทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวรรณกรรม จิตรกรรม ประติมากรรม นาฏศิลป์หรือดุริยางคศิลป์ ต้องนับว่า เป็นพระราชมรดกพิเศษ ที่พระราชทานสืบเนื่องมาโดยไม่ขาดสาย จนกล้ากล่าวได้ว่า พระมหาจักรีบรมราชวงศ์ เป็นพระบรมราชตระกูลแห่งศิลปินโดยแท้ และในปัจจุบันนี้ ก็เป็นบุญเป็นกุศลของอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงยิ่งนัก ที่ได้มีโอกาสพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระผู้ทรงสืบสายพระบรมราชจักรีวงศ์ ยังได้ทรงแสดงพระปรีชาญาณต่อเนื่องในงานศิลปะทุกสาขา ให้ปรากฏเป็นสีสง่าแก่แผ่นดิน กล่าวโดยเฉพาะทางด้านดนตรีนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระคุณวิเศษเป็นที่ประจักษ์ชัดกันอยู่โดยทั่วไป เริ่มแต่สมัยเมื่อยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระอนุชาธิราชในรัชกาลก่อน ได้ทรงเริ่มฝึกดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่า ตามแบบฉบับของการศึกษาวิชาดนตรีอย่างแท้จริง โดยทรงเริ่มฝึกฝนทางการบรรเลงแบบคลาสสิกก่อน แล้วจึงทรงดนตรีแบบแจ๊ส ตามพระราชอัธยาศัยในภายหลัง ต่อมา ได้ทรงทดลองแต่งเพลงพระราชนิพนธ์แสงเทียนขึ้นเป็นเพลงแรก มีท่วงทำนองและจังหวะเป็นเพลงบลูส์
จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า
ในเวลาไล่เรียกัน ก็โปรดพระราชทานเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็น และเพลงพระราชนิพนธ์สายฝน มาเป็นมงคลแก่วงการดนตรีของชาติด้วย เป็นที่น่าสังเกตว่า บทพระราชนิพนธ์ในระยะเริ่มแรกนี้ มีหลายลีลาหลายจังหวะแตกต่างกัน เช่น เพลงพระราชนิพนธ์แสงเทียนในจังหวะบลูส์ เพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นในจังหวะสวิง และเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนในจังหวะวอลซ์ เพลงพระราชนิพนธ์เหล่านี้ บ้างก็มีท่วงทำนองแบบแจ๊ส บ้างก็มีสำเนียงนุ่มนวลแบบไทยๆ เช่น เพลงพระราชนิพนธ์สายฝนเป็นต้น เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่คนทั้งหลายแต่ในครั้งกระนั้นแล้วว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีโดยแท้ ในเวลาต่อมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาพระราชทานบทเพลงพระราชนิพนธ์อื่นๆแก่ประชาชนชาวไทยมาโดยลำดับ อาทิที่เล่าสืบกันมาเรื่องหนึ่งคือ เพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่
สวัสดีวันปีใหม่ฟ้า ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ทุกปี ในวโรกาสเถลิงศกใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะมีพระราชดำรัสพระราชทานพรปีใหม่แก่ประสบนิกรทั้งประเทศ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง และสถานีวิทยุโทรทัศน์อยู่เป็นประจำ วันปีใหม่ปีหนึ่ง มีเหตุพิเศษด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์จะพระราชทานพรด้วยเพลงพระราชนิพนธ์แก่ประชาชน แทนพระราชดำรัสตามปกติ จึงทรงพระราชนิพนธ์เพลงพรปีใหม่ขึ้นในฉับพลัน แล้วพระราชทานให้วงดนตรีนำออกบรรเลงทางสถานีวิทยุในคืนวันนั้น เพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่นี้ จึงกลายเป็นเครื่องหมายแห่งพรพระราชทานประจำปีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ของชาวไทย จงสวัสดี น้ำใจน้องพี่สีชมพู
สมัยหนึ่ง เมื่อประมาณเกือบ30 ปีมาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระมหากรุณาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรีพระราชทานนิสิตนักศึกษา ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเป็นประจำ ความสนุกสนานรื่นเริงในวันทรงดนตรีนั้น ยากที่จะลืมเลือนได้ หัวใจของหนุ่มสาวทุกคนที่อยู่ในห้องประชุม ได้แต่ตั้งความปรารถนาว่า อยากให้วันคืนเช่นนี้ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะจะมีเมืองใดในโลกนี้อีกเล่า ที่พระเจ้าแผ่นดินกับราษฎร ได้มีโอกาสใกล้ชิดกันถึงเพียงนี้
นิสิตพร้อมหน้า สัญญาประคอง ความดีทุกอย่างต่างปอง พยองพระเกียรติเกริกไกร
บทเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ประชาชนไทย ตั้งแต่ต้นมาจนถึงขณะนี้ มีจำนวนรวมทั้งสิ้น 43 เพลง บางเพลง เป็นเพลงที่ทรงพระราชนิพนธ์โดยลำพังพระองค์ บางเพลง ก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์แบบสหกรณ์ คือพระราชทานโอกาสให้นักดนตรีท่านอื่น ได้สนองพระมหากรุณาร่วมแต่งถวายด้วย นับว่า ได้ทรงบำเพ็ญพระองค์เป็นแบบอย่างของการทำงานร่วมกัน ให้เห็นประจักษ์แก่สายตาของผู้คนทั้งหลายโดยทั่วไปด้วย ในระยะประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมานี้ พระราชภารกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีเพิ่มพูนมากขึ้น เวลาว่างที่จะทรงพระราชนิพนธ์เพลงใหม่ๆได้มากดังแต่ก่อน ก็ลดน้อยลงเป็นธรรมดา แต่ถึงกระนั้น ด้วยน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยในอนาคตของบ้านเมือง ได้พระราชทานเพลงพระราชนิพนธ์บางเพลงเช่น เพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด และเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้แก่ประชาชนไทย เพื่อกระตุ้นเตือนให้สำนึกตระหนักในเรื่องความรักชาติ การเสียสละเพื่อส่วนรวม และการรวมความสามัคคีเพื่อพัฒนาบ้านเมือง อันเป็นทางดำเนินแห่งพระราชจริยาวัตรที่สืบเนื่องมาโดยตลอดไม่ขาดสาย พระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้
จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง
เมื่อกล่าวถึงเพลงพระราชนิพนธ์แล้ว ก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องวงดนตรีที่ทรงร่วมบรรเลงสืบเนื่องกันไปด้วย ในระยะแรกคือเมื่อต้นรัชกาลนั้น วงดนตรีที่ทรงร่วมบรรเลงด้วยคือวงลายคราม ซึ่งประกอบด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารผู้ใหญ่หลายท่าน ปกติจะเล่นรวมกันทุกวันศุกร์ หากทรงว่างพระราชกิจ ก็จะทรงบรรเลงร่วมด้วยเสมอ ต่อมา เมื่อนักดนตรีวงลายครามมีน้อยลง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีวงดนตรีอสวันศุกร์ขึ้นแทน อักษรย่อว่าอสนั้น มาจากชื่อพระที่นั่งอัมพรสถานอันเป็นที่ประทับในเวลานั้น เพลงประจำวงอสวันศุกร์ คือเพลงพระราชนิพนธ์ไกลกังวลซึ่งบรรเลงเป็นเพลงสุดท้ายทุกครั้งที่เล่น วงอสวันศุกร์นี้ ยังคงเล่นรวมวงกันอยู่เป็นประจำแม้จนทุกวันนี้ เมื่อไม่นานมานี้ ทรงตั้งวงใหม่อีกวงหนึ่งคือวงสหายพัฒนา นักดนตรีส่วนมากเป็นข้าราชการที่ได้ตามเสด็จไปปฏิบัติราชการในการพัฒนาชนบทตามภูมิภาคต่างๆอยู่เป็นประจำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้รับเฉลิมพระเกียรติเป็นพระอาจารย์ใหญ่ของวงดนตรีสหายพัฒนานี้ด้วย พระกิตติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดนตรีนี้ ไม่เพียงแต่เป็นที่ยกย่องกันในหมู่ชาวไทยเท่านั้น หากแต่ทรงได้รับยกย่อง แม้ในหมู่ผู้ที่มีความรู้ทางดนตรีระดับโลก เช่น สถาบันการดนตรีและศิลปะแห่งเวียนนาประเทศออสเตรีย ซึ่งขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสถาบัน เฉลิมพระเกียรติในฐานะที่ทรงเป็นสื่อสัมพันธ์อันดียิ่ง ระหว่างดนตรีตะวันออกและตะวันตก ทรงเป็นชาวเอเชียผู้เดียวที่ได้รับเกียรตินี้ และนับว่า ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่เพียงพระองค์เดียวในยุคสมัยปัจจุบัน ที่เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถในทางด้านดนตรี เป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ในสากลประเทศ ในเวลาเสด็จพระราชดำเนินเยือนชาติที่เป็นไมตรีกับไทยอย่างเป็นทางการ บางคราว รัฐบาลเจ้าภาพ จัดการแสดงเพลงพระราชนิพนธ์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เมื่อการแสดงสิ้นสุดลง เสียงปรบมือก็ดังขึ้นอย่างกึกก้อง เขามิได้ปรบมือถวายในฐานะที่ทรงเป็นพระประมุขของประเทศไทยเท่านั้น หากแต่เป็นการถวายพระเกียรติในฐานะที่ทรงเป็นนักดนตรีและนักแต่งเพลงระดับโลกด้วยอีกพระราชสถานะหนึ่ง คนไทยที่อยู่ในสมาคมนั้น หรือณที่อื่นใด ก็พลอยได้รับผลเป็นความชื่นอกชื่นใจไปด้วย บางทีเมื่อมีโอกาสเหมาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีโอกาสทรงดนตรีร่วมกับนักดนตรีมือหนึ่งเช่น เบนนี่กูดแมน แจ็คทีการ์เดนและไลโอเนลแฮมตันเป็นต้น ความสนุกสนานรื่นเริงในยามทรงดนตรีเช่นนั้น ย่อมเป็นภาพที่ประทับใจแก่ผู้ได้พบเห็นมิรู้ลืม หลายคนเคยบอกว่า ดนตรีเป็นภาษาสากลที่ปราศจากพรมแดน เมื่อเราเข้าใจความจริงเช่นนี้แล้ว ก็พอจะทำใจได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา มิได้แต่เพียงทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินของเมืองไทยคนไทยเท่านั้น หากแต่ทรงเป็นคีตศิลปินเอกของโลก ทรงเป็นความภาคภูมิใจของมนุษยชาติทุกเผ่าพันธุ์ ทุกชาติภาษา